สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นักธุรกิจ Success More ทุกท่านครับ เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วมากๆ Success More ของเราก็มีอายุ สิบ ปีบริบูรณ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้ว และในช่วงปีใหม่นี้ ผมขออวยพรให้ทุกๆท่าน จงมีความสุขมากๆ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ใครที่ตั้งเป้าหมายในการที่จะส่งมอบคุณค่า ทำให้ผู้คนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และช่วยเหลือทำให้ผู้คนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ขอให้ท่านสามารถส่งมอบคุณค่าได้ตามเป้าหมายของตัวคุณครับ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ และมีชีวิตที่มีความสุขมากขึ้นมากขึ้น
สวัสดีปีใหม่ครับ พี่น้อง Success More ทุกๆท่าน แต่ละปีแต่ละปีนี้เวลามันผ่านรวดเร็วมากเลยนะครับ แล้วในโอกาสขึ้นปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ ผมก็ขออำนวยพรให้ทุกๆท่าน จงมีสุขภาพที่แข็งแรงนะ ดูแลเป้าหมายที่เรามุ่งมั่นที่จะสร้างให้กับชีวิตของเรา ดูแลสุขภาพ ดูแลอารมณ์ความรู้สึกในทุกๆวัน ให้เรามีพลังเพียงพอที่จะเอาชนะทุกๆอุปสรรคปัญหา และสร้างเสริมชีวิตของเราให้มีแต่ความก้าวหน้าความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นตลอดไปครับ สวัสดีปีใหม่สองพันห้าร้อยหกสิบหก
สวัสดีปีใหม่สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ
ครับ